พี่ว่าเราแยกทางกันดีกว่า
เอ้ยหลักสูตรไหนเนี่ย
<laughs> งั้นเรามาทางนี้นะ
แทนที่จะไปด้วยกันมันกลับให้เราแยกไปเจออะไรก็ไม่รู้สองคน
เออ ไอ้เหี้ย
หาทางออกแต่เราต้อง fix ไอ้นี่ด้วย บันไดด้วยไอ้เหี้ยแล้วบันไดแม่งอยู่ไหนวะสัตว์
บันได
และและตัวไอ้เหี้ยนี่มันคือตัวอะไรอะที่มันเนี่ยตัวยาวเนี่ย
ไม่รู้ว่ะเหมือนถั่วงอกนี่นี่ตรงนี้มีอีกไหมตรงนี้มีอีกใบหนึ่ง
มีไหมเนี่ยมีไหม
<laughs> เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามี
สักสักเกวตสักเกวตเอ้ยนั่น
ข้างหน้า
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไงบันได
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บันไดนะ
อุ้ยมีสองอันเลย
เฮ้ยตัว E คือนี่
ฮะ
ตัว E ตัว E ตัวตัว E เลยนะสัตว์
ตืออีตือตืออี
ไป
เอ้ยเนี่ยเอาปีแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไป
อ๋อมีกุญแจข้างบนมีกุญแจ
นี่อะไรอ่ะ
เลย
นี่อะไรอ่ะ
เออรูอะไรอ่ะ
อะไรอะ ไอ้ดำๆอะ
เฮ้ยโดนดูด
เฮ้ยดูดดูดดูดลง
อืม
ใช่เหรอ
หลุมเหรอ อ้าวปล่อยเบอร์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็เอามาเซ็นเซอร์อีก
เอาซะกูบทความมั่นใจเลยกูเล่นไม่เป็นสุขแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัส
พี่อยากจะบอกว่าใครเจออะไรอ่ะพี่เห็นมาหลายรอบแล้วนะ
อืม
ใครได้ยินเสียงอะไรอ่ะมึงบอกด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช่วิ่งเลยกูเห็นหลายรอบแล้วมันใครสักคนเนี่ย
โอ้โห โอ้ยพูดมาได้คุณฟิล์ม
กูจะได้ยินแค่ว่า <laughs> วิ่งไอ้สัส
<laughs>
ตรงนี้มีช่องแอร์
เฮ้ย
เอ้ยรู้ไม่เห็นรู้ไม่เห็น
ช่องแอ
ต้องหาอะไรมางัดแน่เลย
ไม่มี
ไป
นี่ไง
เฮ้ยใครเคาะผมได้ยินคนเคาะจริงๆนะหรือกูหลอนวะ
นี่ไงนี่ไงทางออกนี่ เป็นทางออกไม่ได้ยินมันนี่หรือเปล่าเสียงนี่ไง
เฮ้ย อะไรอะโอ้ย อย่าวิ่งมาทางนี้ดิเหี้ยโอ้ยขาขาด
อุ้ย
โอ้โห
เออแขนขาดเลย
มีตัวขาดเลย
เอ้า เอ้า
นี่ขาดแล้ว
เฮ้ย
นี่กูพานี่กูพาด่านผ่านมัน
ขาดแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
งงเลยเหรอ
เออยังยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้ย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 ทุกคน
เอากูเข้าไป
นี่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 
เฮ้ย
ผมจะบอกอย่างนี้ big information พยายามตรวจบัตรกันด้วยนะครับจะมี
อะไร
imposter มาเนียนนะครับถ้าใครไม่ยกบัตรคือมึงวิ่งหนีเลยโอเคไหมมันมีมันมีมันมี
นี่ครับนี่ครับ
puzzle ตรงนี้
อะไรอะไร
เขียวแดงฟ้าเขียว
ไม่ไม่ไม่ แดงไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ยใคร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  ใครอะใครใครใคร
โอเคโอเค
อ๋อไอ้เหี้ย
กู
เอ๊ะ อ๋อคุยนี่อะไรอ่ะอ๋อต้องนะเรากลับไปทางนู้นก่อนไป
เขียวหนึ่งฟ้าหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแปลกๆแล้วไฟกระพริบเนี่ยเขียวหนึ่งฟ้าหนึ่งอ่ะ อุ้ยไอ้เชี่ยตกใจไอ้สัตว์
เฮ้ยสัตว์
หนึ่งสองสาม
ให้พอระวังกับท่อเลย
เฮ้ย ไอ้ไอ้นุ่นมันไปมุดท่อแล้วมึงออกมานี่
สามหกเก้าสามหกเก้า
มึงออกมานี่
ออกมา
มัน
สัตว์ใครวะ
ไปมุดท่อแอบไอ้นโม
กูกลัว
แสดงว่ามันต้องคืนนี้มันมีสีแดงเขียวน้ำเงินอ้าว
เฮ้ย หายไปไหนหนึ่งคน
ผมว่ามันต้องมีโมโมทีม
อันนี้ใคร
ไอ้มอสมอสหาย
เข้าไปไหน
หมอถ่าย
ไม่ ไอ้มอสป่วยปล่อยตายไปเหี้ย
เหี้ยตกใจ
อ้าวตรงนี้แม่งมีอีก
แหม่งมีอีก
ตกใจเสียง
สัตว์
มีไฟฉายมีไฟฉายเอาเปล่ามีไฟฉายกับน้ำนม อ่ะ
กูนี่มันจีเนียสอ่ะปะเปิดเปิด
อยากจะเปิด
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกุญแจ
ไหนยังยังไม่มียังไม่มี
ดูแจ
อ่าเดี๋ยวพี่
เก็บกุญแจมาแล้ว
เจออะไรอ่ะ
กุญแจเป็นกุญแจแบบว่า
เปิดใช้ไฟฉายไง
key key item สำหรับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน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 
เฮ้ยนู่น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 
สองตัวเลยสองตัวเลย
มันวิ่งมา
เฮ้ยมันเข้ามาใกล้เราไอ้
เฮ้ยใคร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 
เฮ้ยใครอ่ะ
มันวิ่งมา
ไม่ใช่เราไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรา
มันวิ่งมา
กูวิ่งแล้ว
Don't look back Don't look back
ทำไมมันตั้งอะไรกูทำไมมันตั้งอะไรกู
นโมนโมนโมเอามันออกไปอย่ามาอยู่กู อย่ามาอยู่กู
ไปไปกู
เหลือแต่หัว เหลือแต่หัว มาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
มอสมึงรอดใช่ไหมมอสมันรอดมันรอดกลัวมันรอด มันอยู่อีกฝั่งนึง
มอสมึงรอดเปล่า
ไม่กลัวมันรอด
มึงรอดไหมมึงเป็นใคร
ไม่ไม่ไม่แม่งนี่แหละ
มึงชูบัตร
พี่นโมแม่งหัวขาดเลยเหี้ย
อ๋อมันปิดประตู
น้ำโม
นโมหัวขาดหลุดเข้าไปในห้องกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมา
ไฟฉายช่วย
ปิดประตู เฮ้ยพี่เดม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันนิ่งมันนิ่งว่ะ
อุ้ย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 
มันนิ่งมันนิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย sanity กูกูแดกน้ำอัลมอนด์ก่อน
อะไร
กูไปก่อน
มันเห็นภาพหลอน ผมเจอเพื่อนตายมาไง
นี่ไงนี่ไงมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เข้าไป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 
มันวิ่งมาแล้ว
ไอ้สัส เฮ้ยมันอาจจะกลัวไฟฉายก็ได้ไม่งั้นมันจะให้ไฟฉายมาทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้
เอามาทำเพี้ยเลยไฟฉาย
จริงๆก็ด่านมันไม่ได้มืดเว้ยด่านมันไม่ได้มืด
ว่ะเอามาทำไม่รู้ลองเมื่อไหร่ไอ้เหี้ย
งั้นลอง อ่ะงั้นลอง
ว่ามันกลัวไฟฉาย
กูเก็บไว้ก่อนอะกูเก็บไว้ก่อนกูเก็บไว้ก่อนกูเก็บไว้ก่อนเพราะว่า
อี
เดินชิวเลยนะเฮียเดินใส่ตูด
อี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยภาพหลอน
เอาแล้วไอ้เหี้ยหลอนอีกตัวละ
ไม่นะเวนอม ฉันจะฆ่าฉันจะฆ่าพวกคุณให้หมดเลย
ที่จริงผมว่าเราต้องให้คนล่อล่อไปคนหนึ่งเว้ยแล้วเราเราเราก็เข้าไปข้างใน
เอาวะวิ่ง เราต้องอย่าให้มันเห็นปะ
เอ๊ะ ทำไมมันเดินมาแปลกๆ
ไอ้เหี้ยมึงปิดประตูกูทำไม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงปิดประตูทำไมไอ้เหี้ยโมไอ้ก๊อต
เฮ้ยเฮียแม่เย็ด
โอ้ยอุ้ยใกล้ๆเลยไอ้เหี้ย เอาติดติดเรียบร้อย
เฮ้ยกูติดอะไร
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยคุยคุยคุยหลอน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  โอ้โห
อ้าว ว้าย
ไอ้เหี้ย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 
ตกใจตกใจ
คุย
ตกใจตกใจมาก
คุยเอ้ย
นี่ไอ้นโมตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวกูตัวกูเอ้ยกูเองเปิดประตูให้กู
เข้ามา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 
เปิดให้กูเปิดให้กู
โอเคโอเคเปิดเปิดกุญแจนี้พร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสามไป
หนึ่ง
โอเค
เย่
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ห้องห้องแอบเฉยๆห้องหลบเฉยๆเลย
โอ้ โหไอ้เหี้ย
เป็นห้องหลบเฉยๆเลยเนี่ย
พวกพวกกูนอนจะทำไปพวกกูนอนด้วยกันยังไม่ได้เลย
เปิดเปิดไว้นะให้พวกห้องหลบอะเปิดประตูทิ้งไว้
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยไม่อยากจะเดินไปเลยอ่ะ
ไฟฉายกูใช้ไม่ได้วะ
จริงเหรอ
เข้ามาเข้ามารอดกันเปล่าน่ะใครตายอ่ะแล้วใครเขายืนส่องไฟฉายอยู่หน้าประตูอ่ะ
ใครรอดบ้าง พี่ทีม
ก
ไอ้นูโม
กูพยายามไม่ขยับอยู่
เฮ้ย
พี่ทีมานี่พี่ทีมานี่เข้ามาเข้ามา
ถอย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 
เอ้า
เอากูไม่โดน
เหี้ย
เอา
เอ้า
เอา
เอ้า
เอ้าอะไรวะ
เอา
มัน
เอาก็กูบั๊กใครเปิดประตูทำไมกูออกไม่ได้
อะไรวะ
อ่าเอ้า
เนี่ย
เอ้ากูบักกูบักเข้าประตูพี่ทิม
Stay in light <laughs>
โอ้โหต้องอยู่ในแสงสว่างไม่งั้นผีเหี้ย เออ
นี่ไง
โอ้โหกลับแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 เปิดไฟฉาย
เปิดไฟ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 
ไม่รู้กูวิ่งไปขวาก่อนนะตรงมีไฟอ่ะ
ไม่ทัน
ไม่ดับแล้วไม่ดับแล้วไม่ดับแล้วมอสเร็วเร็ว
ถึงถึงถึง
เฮ้ย
เอา ขวามือเนี่ยวิ่งถึงวิ่งถึง
เดี๋ยวนะรอนะ พี่พี่ว่าพี่หาก่อน
อุ้ย
เฮียกูตายได้ไงวะ
ไปยืนริมริมเลย
ตายได้ไงวะ
Station หรือ fun station หรือ fun
station หรือ fun
ฟัน
เออไปสนุกกันหน่อยเครียดมานาน
ฟัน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 หีฟันหีฟันหี
สนุกกันหน่อยเอ้ย
ไม่ใช่แบบจู่มาคือแบบข้างหน้ากูไม่ใช่มอสนะไอ้เฮีย
ก็มาด้วยกันนี่กูสิกูต้องหันหลังไปไม่ใช่มึงนะพี่ มึงยังเห็นกูเดินอยู่ไง
<laughs> สักพักกูมึงไม่
กูหันไปไม่ใช่มึง
<laughs> สักพักมึงไม่ได้ยินเสียงกูแล้วไงเฮ้ยเดี๋ยวรอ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 พวกมันก่อนไหม
วันนี้ลูปลูปจบจริงด้วย
โอ้โหกูไม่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 มีเฮียอะไรเลย
นี่นี่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก๊อตมึงป่ะน่ะ
เอานี่ไง
นะโม
เฮ้ยเฮียใครไอสัตว์ใคร
หลัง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 วิ่ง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  อย่ามองหลังอย่ามองหลังวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยดีนะตากูเหลือไปเจอทางก่อน
เฮ้ยแล้วตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ
เฮ้ยเฮียพ่อมึง
เฮ้ยเหี้ยคุยหีไม่ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮียเอ้ย เฮียเอ้ย
มึงไอ้เหี้ยเอ้ยกูหัวใจวายมึงจะทำไงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
จะหายไอ้เฮีย
คุย blind it and run โอ้โห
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 เฮ้ยเปิดไฟฉายนะถ้าเกิดเจอมันอ่ะเราก็วิ่ง
ใช้ไฟฉายแต่เฮ้ย
บาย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 
มันมาแล้ว
บาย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 มัน
บายบายบาย
ฮ่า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 
บายมันบายยัง ใช่
เฮ้ย เว้ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าขังกูสิ
วิ่ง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 
อย่าขังกู
มามาบายให้บายให้ ถอยมาถอยมา ปิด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 
เฮียใครขังกู
ไอ้คอดไอ้คอดไอ้เหี้ย
ใครขังกู
เอาไงไปไปเปิดประตู
เปิดตัวหน่อยตันให้ตันให้
เปิดประตูกูส่องอยู่กูส่องอยู่กูส่องอยู่
มา
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
ไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยไปกี่ตัวเนี่ย
อุ้ยมีคนโดนไฟช็อตตาย
ครบแล้วเราเราทำครบแล้วเนี่ย
เออนี่ไงเออเนี่ยประตูเนี้ยเปิดเออประตูเนี้ยเปิดเออถูกแล้วถูกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเออ
โอ้
กูกำลังจะตายก๊อตกูกำลังจะตาย
แล้วเขาไอ้เหี้ยเร็ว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 
กูกำลังจะตายกูตายแน่
เออ